กรุงเทพมหานคร เสนอ
ฉันได้ออกไป และมี
ส่องกล้องมองกรุง 1 ใน 10 มาตรการเร่งด่วนร่วมสร้างกรุงเทพโดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสานต่อเพื่อให้กรุงเทพมหานครเป็นมหานครแห่งความสุขภายใต้การดำเนินมาตรการสานต่อคือการลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าลดเหลือ 10 บาทในส่วนต่อขยายสายสุขุมวิทอ่อนนุชแบริ่งโดยจะเริ่มดำเนินการได้ในวันที่ 17 พฤษภาคม 2556 รวมทั้งส่วนต่อขยายสายสีลมช่วงตากสินเพชรเกษมจะเริ่มเก็บค่าโดยสาร 10 บาทตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมนี้เป็นต้นไป ส่วนความคืบหน้าโครงสร้างระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานครส่วนต่อขยายสายสีลมช่วงตากสินถึงเพชรเกษมซึ่งปัจจุบันสามารถเปิดให้บริการประชาชนแล้วจำนวน 2 สถานีคือสถานีโพนิมิตรและสถานีตลาดพลูสำหรับส่วนที่อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างได้แก่สถานีวุฒากาศและสถานีบางหว่า โครงการมีความคืบหน้าทั้งหมดมากกว่า 70% สำหรับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินช่วงบางซื่อท่าพระและหัวลำโพงบางแคของรถไฟฟ้ามหานครซึ่งได้ร่วมกับโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายช่วงตากสินเพชรเกษมนั้นขณะนี้กรุงเทพมหานครได้ประสานความร่วมมือไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วนทั้งนี้จะต้องเร่งรัดให้รถไฟฟ้ามหานครก่อสร้างทางวิ่งให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 1 สิงหาคม 2556 เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการทดสอบเดินรถไฟฟ้าและสามารถเปิดให้บริการประชาชนได้ทันกำหนดในวันที่ 5 ธันวาคม 2556 นี้เป็นต้นไป ทั้งนี้เพื่อร่วมกันรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครแห่งความสุขต่อไปอย่างยั่งยืน
ทั้งชีวิตเราดูแล เพื่อรอยยิ้มของคนกรุงเทพ